โอ้ยเนาะ เฮ็ดแต่หม่องกวดเอาอยู่ในทางรถเลยเนาะ
จ้ะ
ดอกงามเลย โอ้ย เว้ย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เป็นแฮงคักบัดนี้ ดอกเพิ่น
โอ้ย
นี่ล่ะ งามๆเลยเนาะ
จ้ะ
โอ้ย โอ้ย พอจักหมู่ละ
อีกจักหมู่
30 เด้ 40 เด้เนาะ
จ้ะ
ไปเก็บหมอนดอกงามเนี่ยนี่ เลาะอีสานครับผม สวัสดีทักทายกันยามมื้อเช้าอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้เฮาพบพ้อกันเช้าวันที่ใดแม่
จ้า วันที่ 27 มิถุนา 2567 จ้า
ครับผม มื้อนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าให้อีกคือเก่าแล้วเนาะ ครับผม จ้า เมื่อวานมาคนเดียวครับ มาช่วงบ่ายเนาะ ก็ได้อยู่ เป็นเห็ดระโงกครับผม มื้อนี้ก็มาหมายเก่าคือเก่าแล้วครับผม ป่าล่างบ้านหนองเม็กเนาะครับผม ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านแล้วครับผม พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาสู่ผู้สู่คนเนาะครับ บ่ว่าอยู่ในประเทศต่างประเทศครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านแล้วครับผม มื้อนี้ก็ไปเดินทางไปลุ้นนำกันครับ ว่าสิได้เห็ดหยังแหน่เนาะ
จ้ะ
สิหมานเห็ดหยังแหน่ครับผม อากาศก็ดีครับ แดดออกเนาะมื้อนี้เนาะ ครับผม
แดดออกดีค่ะ
ครับ ไปลุ้นนำกันครับผม ไปกันครับ สามดอกแรกแห่งหมานครับ เช้ามื้อนี้เนาะ แม่
จ้ะ
ไปลุงเหลืองครับ
เหลือง
อ่ะ ช็อตแรกครับมื้อนี้ กลับมาตามมาลุ้นไปกันอีกคือเก่าครับผม ว่าสิได้บ่เนาะ เมื่อวานเขาช่วงบ่ายก็ได้อยู่ครับ พอได้แกงอยู่ครับ เห็ดระโงกเนาะ เห็ดระโงกเหลือง
แม่นจ้ะ
มื้อนี้มาตามมึงอีกครับผม ลุ้นกันยาวๆอีกคือเก่าครับผม ว่าสิได้สิหมานส่ำใดเนาะครับผม พออีกจุ่มครับผม ยังเอาใหม่ ดอกน้อยก็มีอยู่นะ แต่เอาไว้หั่นละ เอาไว้เพิ่นใหญ่มื้อหน้าจึงมาเบิ่งเอา
จ้ะ
เป็นเห็ดระโงกเหลืองเนาะครับ
จ้ะ
โอ้ ดอกงามเลย
โอ้ย ดอกงามเลย
อ่ะ อีกสองจุ่มหน่อยครับผม กำลังออกใหม่เนาะ เห็ดระโงกเหลือง
จ้ะ
กำลังสิโผล่ครับผม
กำลังออกใหม่นะพี่น้อง
ก็เห็นอยู่ เห็นห่างๆครับ
โอ้ย
คาดว่าแดดๆนี่ น่าจะออกไปเรื่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาครับ พออีกจุ่มครับ อ่ะ เหลือเพิ่นเอาแล้วเนาะ แนวเบิ่งนี่เนาะ
จ้ะ
เห็นแต่ห้อยเพิ่นกวดเอาครับผม อยู่ข้างทางครับผม นี่ลูกเหลืองเนาะ เห็ดระโงกขาวบ่เห็นอยู่ครับ เห็นแต่เป็นสีเหลือง ครับผม พออีกสองจุ่มเนาะ
จ้ะ โอ้ย
ดอกงามเลย
ดอกงาม
พอหมู่ใหญ่เด้เนาะ
จ้ะ
เอ้า ไปเฮ็ดหยังแม่บัดนี้ เห็นแต่หม่องเพิ่นกวดเอา
จ้า
โอ้ยเนาะ เห็นแต่หม่องกวดเอาอยู่ในทางรถเลยเนาะ
จ้ะ
ดอกงามเลย
โอ้ย คาดว่าเหลือเพิ่น
เหลือตาเพิ่นอยู่สี่จุ่มงามๆอยู่ครับผม
โอ้ยค่ะ
กวดเอาในทางจนแปนเนาะ
จ้ะ
เมื่อวานไกลมาได้หัวค่ำบ่ออกจ้ะ เนี่ยมันเห็นกำลังครับ ไข่เนาะ หวานเนาะ โอ้ย ดอกงามครับ
โอ้
โอ้ แต่มาก่อนเพิ่นเนาะ
โอ้โห
ดอกใหญ่ปานนี้ โอ้ย คักเลยนะครับผม
ขนาดนั้น
อ่ะ ดอกงามเลย อ่ะ มันๆ ครับมื้อนี้
จ้า
ครับผม เป็นเห็ดระโงกขาวครับบัดนี้ สองจูมเนาะครับ งามๆ แยกกันหากับแม่ของผม ดอกงามเนาะ จุ่มหนึ่งครับนี่ โอ้ย ดอกงามเลย ออกใหม่ครับผมนี่ ครับ เป็นเห็ดแดงครับอันนี้ พออีกแล้วครับผม เป็นเห็ดระโงกเหลืองอีกแล้วเนาะ
จ้ะ โอ้ โอ้ย
ครับ เช้านี่ไปไกลเติบเนาะ ไปไกลเห็ดโพดว่ะ ลงมาเขาเอาหาทางลุ่ม เนาะ เก็บลุ้นนำกันไปเรื่อยครับผมมื้อนี้ โอ้โห ไปพุ่น เป็นแถวเลย เว้ย
เด้อพี่น้องเอ้ย
เพิ่นแฮงคักบัดนี้ ดอกเพิ่น
โอ้ย
ปกติละ งามๆ เลยเนาะ
จ้ะ
โอ้ย โอ้ย ขอจักหมู่ละ
อีกจักหมู่
30 เด้ 40 เด้เนาะ
จ้ะ
ไปเก็บม่วนดอกงามเนี่ยนี่ โอ้ย เมื่อวานมาบ่ออก เมื่อวานบ่เห็นเพิ่น เขามาช่วงหัวค่ำเมื่อวาน
กำลังเป็นไข่ได้นี่
เมื่อวานคือเป็นไข่อยู่แน่บ่เห็น
โอ้ย ดอกงามๆ เด้อจ้าพี่น้อง
โอ้ยเนาะ ออกใหม่เห็ดระโงกเหลืองนี่
งามเลยจ้ะ
เนาะ มันๆ ครับมัน เป็นเห็ดผึ้งขาวน้องยงมัน อยู่กลางโพนเลย โอ้
โอ้ย ดอกงามๆ พี่น้องเอ้ย
ขาเป็นขาเลยเพิ่นนี่ เอา นั่นละ เน้นดอกเพิ่น เห็ดขานกยูง เป็นโฮมเห็ดกอเนาะบัด
จ้ะ
ครับ เห็ดกอก็ออกครับผม เริ่มหาหลายกัน ถ้าเห็ดระโงกเหลืองออก เห็ดกอมันก็ว่าแม่นออกนำกันแล้วครับผม ตามที่เคยเก็บเนาะ ครับ ออกใหม่สองจูมเลย จูมงามเลย เอา คาดว่า 2-3 มื้อนี้สิมีเห็ดออกหลากหลายอยู่เนาะ มันแดดเนาะ จะได้ก็คอยลุ้นติดตามกันไปเรื่อยครับผม เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยครับผม นี่ครับ อีกดอกครับผม โอ้เนาะ ใหญ่เร็วเลยเพิ่นเห็ดกอยามนี้ ถืกฝนเต็มที่เนาะ
จ้ะ
สองจุ่มหน่อยๆ เนาะ ออกมาเป็นสีแดงเลย เพิ่นนี่ก็เห็ดกอ เห็ดกอก็หล่อใหม่แล้วครับนี่ สำคัญกับเห็ดระโงกเนาะ
จ้ะ
หล่อใหม่คือกัน
ดอกน้อยๆ
ดอกน้อย เริ่มแล้วครับ เห็นแต่ยืนอยู่บัดนี้ พออีกแล้วครับ เห็ดระโงกบ่ หรือว่าเห็ดหยัง
เห็ดระโงก อันนี้เห็ดระโงก อันนี้
โอ้ย ดอกยังน้อย
น้อย
ดอกน้อยเนาะ
จ้ะ
ปลาสีออกนะ ปลาสี เนาะ เป็นเห็ดแดงแม่นบ่ ดอกงามอยู่เนาะ เห็ดแดงก็ออกเด้อ แต่เห็ดระโงกออก เห็ดแดงออก พุ้น ดอกหนึ่ง โอ้ ดอกงามเลยดอก แม่นเบิ่งทรงสีพออย่างเนาะ ในโพนนี่ โพนเก่า โอ้ หักออกบ่หลายเนาะ มันนี่ เนาะ สองจูมเก็บไปเรื่อยครับผม โพนตัวนี้งวดก่อนมันออกหลายเติบแล้วเนาะ
สี่ห้าจุ่ม
นี่เหลือสอง เนาะ นี่มาขออีกสองครับ เปิดไปเปิดมาใบตองมันหนาเนาะ
จ้ะ
สองจุ่มงามๆ เลยเฮียงกัน
แตกคู่เลย
ใบตองแดงใบมันใหญ่มันหนา แนมบ่เห็น เป็นเห็ดรังเขียวเนาะครับบัดนี้ โอ้ ดอกงามเลย เอาครับ เป็นเห็ดผึ้งเขาครับ โอ้ ดอกงามคือกันครับผม อีกสองดอกยังงามเลยครับ ที่เทิงโพนเนาะ โอ้ครับ เห็ดผึ้งเขาครับผม ออกใหม่งามเลย นี่ครับ ดอกมัน โอ้ยครับ จูมเพิ่นงามเลย เริ่มออกหลากหลายเนี่ยครับ เห็ดกะ ช่วงนี้ แดดออกมาเนาะครับผม เห็ดรังเขียวอีกเนาะ
จ้ะ
เริ่มเห็นแน่แล้วเนาะ เริ่มเห็นหลากหลายแน่แล้ว ช่วงนี้เห็ดครับผม เห็ดผึ้งเขาอีกเนาะ
จ้ะ โอ้ย
ดอกงามเลย อีกดอกหนึ่ง
งามดอกแข็ง
ครับผม มื้อนี้ก็ได้เวลากลับแล้วเนาะ จ้ะ 3 โมงกว่าแล้ว มาแต่เช้าเติบเนาะ กลับมาเบิ่งยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับ ก็พอได้อยู่ครับ เป็นเห็ดระโงกเนาะ จ้ะ ครับผม ตาหน่อยเป็นเห็ดระโงกเหลืองครับผม ดอกงามเนาะ ออกใหม่เนาะ กับเห็ดรวมทั่วไปแล้วครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปครับผม ถ้ามักก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะ เพื่อจะบ่ได้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ ครับผม จากช่องเลาะอีสานครับผม มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า